Mr Hotsia นะครับผมก็เป็นคนถ่ายเบื้องหลังให้กุ๊กไก่เองครับ ได้เลย
ภาพหน้าปกขึ้นเมื่อเช้า ย้อนแสงได้หนึ่งสอง ตามมาแล้วเนี่ย
<laughs>
หล่อแล้ว
หล่อแล้วครับ <laughs>
ฝนตกนะเนี่ย
มามาผมเอาให้กุ๊กไก่นะ ขอบคุณมากครับน้องมะนาว
คุณทำรายการ
เอาเลยพี่จัดไป
ลี้ลับ ช่องอะไร จำ
ในช่วงในรายการผมเนี่ยมันจะมีสองเหมือนเวลาแขกรับเชิญนะครับมันจะมีสองสองสอง
ถึงหน้าบ้านเลยลูก
สองหัวข้ออันแรกก็คือประสบการณ์
หน้าบ้าน
ประสบการณ์ที่เคยเจอกับอันที่สองคือเหมือนเครื่องรางหรือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรแบบนี้ฮะพี่พูดในหัวข้อสองก็ได้ครับว่า ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องรางหมายถึงว่า
มันไม่มีเลย ผมไม่มีพระไม่มีอะไรเลยแต่ว่านาลีจะแอบใส่พระให้ผม
อ๋อ
ไว้ในในเป้ก่อนเดินทางทุกครั้ง
เอาเป็นว่า
เรียกผมผมเสียผมจะจำคิดที่คุณอยู่
ครับผมกำลัง ประมาณเหมือนกับอ่า ความเชื่อที่พี่ไปเจอมาก็ได้ พี่ไปเจอเหมือนว่าพี่รู้สึกว่าเฮ้ยชนเผ่านี้เป็นเรื่องความเชื่อแบบนี้มันแปลก หรือน่าสนใจแบบแปลกมากๆโดยที่แบบเชื่อแบบเรื่องอาจจะ บูชา
แต่ตอนตอนที่ผมพูดเนี่ยคุณจะถามไปด้วยหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ไม่ครับพี่จะเป็น
ผมอัดยาวเลยสิบสิบสิบนาที
จะเป็น ประมาณเป็นเรื่องเล่าแต่ผมถามด้วยแต่ความเป็นจริงเวลาไปใส่ผมจะตัดหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องไปดูในสคริปต์นั้นว่ามันควรจะตัดหรือไม่ตัดอีกทีหนึ่งครับ ถ้าพี่คิดไม่ออกผมก็จะถามถามแบบนี้ครับ
โอเคสุดยอดเลยท่านั้น
สุดยอดเลย
ผม ถ่ายอันแน่ไป
เอามามานั่งกันไหมหรือว่ามานั่ง
ล่าสุดคืออันแน่ออนทัวร์ครับ
มันแน่มาพูดเรื่องอะไรมาก่อน
ก่อน พูดเกี่ยวกับ
ยาวครึ่งชั่วโมง
ประสบการณ์ไปเจอ โรงแรมครับ โอ้เขาครึ่งชั่วโมง <laughs> โรงแรมโรงแรมที่ที่ไหนแล้วที่ลาวหรือไงสักอย่างหนึ่งแหละว่าเขาไปเจอ แล้วก็มีเครื่องรางอะไรแบบนี้ครับ เอาเป็นความเชื่อที่แบบพี่ไปเจอมาแล้วเป็นความเชื่อของหมู่บ้านนี้ หรือว่าลัทธินี้หรืออะไรที่พี่เคยไปเจอมาแล้วรู้สึกมัน มันเป็นไปได้หรออะไรแบบเนี้ยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเช็คแสงกันนะ
ผมคิดไม่ออกเลย
นะ พี่ไม่เคยไปเจอแบบ
ไม่มีเลยผมไม่เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้ไง
หมู่บ้านไหนพี่ เหรอแล้วเคยไปเจอใครเล่าอะไรแบบนี้บ้างไหมพี่
<laughs>
ไม่เคยเจอ
ไม่ไม่มีใครมาเล่าอะไรแบบ
ใครเล่ามาผมก็จะไม่ไม่เชื่อไม่ฟังแล้วก็เฉยๆไป
อ
แล้วผืมก็เป็นคนที่ไม่มีเสื้อเครื่องราง
ม อ
ชีวิตผมืเป็นวิทยาศาสตร์
ม อืม
วิทยาศาสตร์คือเกิดมาแล้วก็ตายไปแล้วก็จบ
อืมก็ก็จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
อืม
เป็นปุ๋ยไม่มีกันหรอกชาตินี้ชาติหน้าแต่ว่าผมไม่กล้าพูดอย่างนี้ออกสื่อนะ
ครับเข้าใจครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนโจมตี
เขาก็โจมตีเอา
โดยศาสนาใดศาสนา
อืม
ครับ
หนึ่ง
อัน แล้วเคยมีใครมาเล่าอะไรให้พี่ฟังแล้วพี่รู้สึกจำได้บ้างไหม ต่างประเทศก็ได้
ก็ไม่มีอีกแหละ
โอ้โหพี่เป็นคนไม่มีเรื่องด้านนี้เลย
คือเป็นคนคือผมเป็นคนที่เรื่องไหนที่มัน ผมผมผมใช้พื้นที่สมองอย่างประหยัด
อ่าอ่าครับ
โอ้โห
คือเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องผมไม่เอามา
ครับ
ก็ก็ไม่เอามานั้น
ไม่เอามาคิดเลยไงการเมืองผมก็ไม่ตาม
อืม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 
อ่าครับ
ผมก็จะมี คือคือผมก็ คือผมเคยไปเรียนวิชา Seven Habits อ่ะของฝรั่งอ่ะไอ้ฝรั่งส่งไปเรียนแล้วมันก็จะพูดถึง การใช้ชีวิต แล้วผมหลังหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เอาตัวนั้นมาปรับใช้กับชีวิตของผม
นะ อืมครับ อันถ้าเกี่ยวกับ อ่า ยกตัวอย่างหมู่บ้านได้ไหมพี่ที่พี่รู้สึกประทับใจเกี่ยวกับเรื่องการความเชื่อของเขาอะ
คุณพูดเรื่องความเชื่อของผมเองได้ไหม
ได้ผมอยากได้ของพี่นั่นแหละ
ความเชื่อของผมเองที่เป็นผมความเชื่อของผมเองที่เป็นวิทยาศาสตร์ของผมเนี่ย
พี่ถ่ายทอดได้ใช่ไหมพี่
ก็มุมมุมมองของผมณวันนี้อะไรเงี้ยก็ได้
อ่าโอเคพี่ถ่ายทอดได้นะ
ได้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 ครับ
โอเคนั้นก็โอเคครับเพราะว่ามันมันก็อยู่ในในหัวข้อของใช่ครับ
ได้ได้ เรื่องความเชื่อเหมือนกัน
ผมแค่จั่วหัวว่าแขกรับเชิญผมเป็นใครแล้วมีความเชื่อยังไง
ครับ
ครับผม เดี๋ยวขอวัดแสงแป๊บนึงครับเข้าไป
เข้าไปใกล้ๆไหม
ใกล้เลย Seem Hug ขึ้นมาเลยอ่าได้
โอเคได้ไหม โอเค
ปิดเสียงเลยนะโหมดเครื่องบิน
ครับผม พี่เริ่มต้นด้วยการที่ว่าแนะนำตัวครับแล้วก็พี่ทำอะไรยังไงเป็นอะไรแบบเนี้ยครับนะครับผมน้องๆหรือคนที่ดูจะได้
อืม ที่ตากัน
รู้จัก location โคตรสวยเลย อ่าผมถ่ายเห็นตั้งแต่หัวเข่าพี่ขึ้นไปจนถึงหน้านะครับ
ครับ
ส่วนอื่นจะไม่เห็นนะครับพร้อมนะครับสามสอง
สวัสดีครับ Mr Hotsia เกี้ยวสัจใจครับชื่อจริงก็คือชื่อ จ่าอากาศเอกประกอบปั้นมณีครับก็เคยเป็นทหารอากาศมาก่อนนะครับ จบจากโรงเรียนช่างฝีมือทหารรุ่นที่ยี่สิบเจ็ดหลังจากนั้นผมก็ได้จับฉลากไปอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นทหารอากาศ แต่สิ่งที่ผมจะพูดถึงวันนี้ มันเป็นประสบการณ์ ตลอดชีวิตของผมจนถ้ามันตกผลึก มาเป็นตามความเชื่อแบบหนึ่งที่ผมยึด ในการใช้ชีวิตประจำวันของผมทั้งกับครอบครัวสังคมและกับตัวเองนะครับ ก่อนหน้านี้ต้องกล่าวที่มาที่ไปก่อนผมนี่ ชอบการเดินทางตั้งแต่ เป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ สมัยก่อน ผมแบกแบกเป้เที่ยวแล้วก็โบกรถเที่ยวก็มีเคยไปหลงถ้ำแม่นานา หกเจ็ด ชั่วโมง หลงนะครับไม่ใช่ว่าติดถ้ำ คือไปหลงอยู่อยู่ที่นั่นเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยณช่วงแรกของชีวิตช่วงนั้นเนี่ยผมก็ยัง ใช้คือพื้นฐานชีวิตสำหรับผมก็มีศาสนาพุทธเป็นแกนหลักอยู่แล้วนะปัจจุบันนี้แกนหลักของชีวิตก็ยังเป็นศาสนาพุทธอยู่ดี ก็ตอนนั้นที่หลงถ้ำก็ยังจำได้ว่าก็ยังนั่งสวดมนต์แล้วก็ภาวนาขอให้ หลุดออกมาจากถ้ำได้ผมก็เดินขึ้นที่สูงในสุดก็ ออกจากถ้ำนั้นได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอมาเป็นทหาร ได้เรียนแล้วก็ได้ออกจากทหารมาอยู่ ธนาคารออมสินมาอยู่สำนักงานกำกับหลักทรัพย์จนทั้งมาอยู่บริษัทเอกชน ชีวิตก็วนเวียนกับการเดินทางมาเป็นระยะทั้งแบกเป้เที่ยว หรือไปเป็นกลุ่ม แล้วก็ ใช้ชีวิต แบบโฮมสเตย์ก็เริ่มมี แล้วผมก็มาเริ่มเที่ยวหนักๆจริงๆเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็เดินทางคนเดียว แล้วก็มีทั้งเดินทางไปอยู่เป็นประมาณสองเดือนอย่างลาวผมไปอยู่ประมาณสองเดือน คือทุกเมืองก็นอนแล้วก็บางครั้งก็นอนชอบใจก็อยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็มีนะครับ ช่วงที่เดินทางแรกๆเนี่ย ความเชื่อถือตัวเองหรือความกลัว ยังมีความกลัวอยู่ ผมไปพักโรงแรมไม้แห่งหนึ่งแถวๆน่าจะเป็น บึงกาฬนะครับก็ไม่มีใครพักก็มีแต่ผมพัก เป็นโรงแรมไม้อะไรพวกนี้ครับ ก็ยังยอมรับว่ากลัว ก็รู้สึกว่ามัน วังเวงไปหมดแล้วก็ไม่ค่อยมีคนพักเลยไม่มีคนพัก แล้วเราก็คนเดียว เป็นโรงแรมไม้แล้วเราก็เคยฟังเรื่องผีเรื่องอะไรมาก็ ยังมีความกลัวอยู่นั้นก็กินเบียร์ไปสองขวด หลับปุ๋ยครับ ตื่นมาเช้าก็เปลี่ยนย้ายโรงแรมแล้วก็ หลังจากนั้นก็ได้เรียนรู้ชีวิตจาก การเดินทางไป ชนเผ่าต่างๆก็ไปไม่เยอะครับผมชอบเที่ยวชนเผ่าพวก ชาวไทยไทยแดงไทยดำไทยขาว ก็ไปไปมาหลายหลายจุดแล้วก็แต่ละคนนี่เขาจะนับถือต่างกันนะบางคนก็นับถือ ผี เผ่าและชนชนเผ่าแรกๆที่ผมไปเขาเรียกว่าเป็นเชื้อชาติพันธุ์แรกๆก็คือเป็นทาง กะเหรี่ยงก็ไปชาติพันธุ์แรกๆนั้นก็มีนับถือผีนับถืออะไรพวกนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็วนเวียนเที่ยวไปในโฮมสเตย์ต่างๆของไทยลื้อที่ศรีธนญชัยนี่ผมก็ไปมานะ แล้วก็พักตอนนั้นก็พักบ้านโบราณ ที่เขาทำไว้ แล้วก็ไปมีมุ้งโบราณที่เป็นมุ้งสีดำหรือจำไม่ผิดนะของชาวไทยลื้อ แล้วก็ตอนกลางวันให้เขาพาไปเที่ยว สุสานด้วยไปดูสุสานเขาเป็นยังไงตอนนั้นก็ยังมีเจือด้วยความกลัว จนในที่สุดเนี่ยมันก็มาตกผลึกว่า เออพอดีต้องต้อง เอ่อพูดว่าผมก็มีเพื่อนที่เป็นพระแล้วก็ตอนที่ผมบวชเรียนนะครับ ก็ไม่ได้บิณฑบาตนะตอนนั้นเนี่ยก็คืออาผมก็เป็นครูสอนนักธรรม สอนวิปัสสนากรรมฐานนะหลวงอาอยู่ ผมก็ได้ เรียนรู้จากตัวเองก็คือสอนวิปัสสนากรรมฐานก็คือนั่งนอนยืนเดินต่างๆพวกนี้ แล้วก็ดูสภาวะจิตของเราว่าเป็นอะไรแบบไหนบ้าง ก็เลยมาคิดทบทวนในที่สุดผมก็คิดว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็คือเหมือนกับ วิทยาศาสตร์นั่นแหละ ก็คือจริงๆคนเราเกิดมาแล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็ตายจากไป พอตายไปทุกอย่างก็จบสิ้นกันนะครับชีวิตจิ้งจก สักตัวหนึ่งแมวสักตัวหนึ่งหรือว่าสุนัขสักตัวหนึ่ง มันก็เหมือนกันนะครับมันตื่นเกิดมามันก็ใช้ชีวิตลืมตามาแล้วก็ ต่อสู้กันไปชีวิตของเขาก็มีความสุขของเขาไปนะครับชีวิตของแมวที่ มีคนเลี้ยงแมวอยู่สักตัวหนึ่งมันก็มีความสุขตื่นมาเจ้าของก็ให้มันกินกลางวันมันก็คอเคลียร์เจ้าของนี่คือความสุขเฉพาะหน้าที่เขาได้รับก่อนที่จะตายจากไป สำหรับคนเราเนี่ยมีปัญญากว้างกว้างไกลขึ้น ผมมองว่ามุมมองของมนุษย์เนี่ย ถ้าเกิดว่าคนสมัยโบราณนะครับ คนสมัยโบราณเนี่ยถ้าไม่ได้ไปไหนเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ใน ตำบลตำบลหนึ่งหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งหรืออำเภออำเภอหนึ่ง แล้วก็ใช้ชีวิตเรียนรู้ธรรมชาติตรงนั้นจนทั้งมันจบ แล้วเขาก็ตายจากไปเขาก็ถือว่าชีวิตเขาถ้าเกิดเขาไม่รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรชีวิตก็สมบูรณ์แบบ ผมเคยไปเรียนวิชา Seven Habits เนี่ย ตอนนั้นที่เขาทางบริษัทเขาส่งไปทำให้ ผมได้ได้ได้เคล็ดลับการใช้ชีวิตมาว่าคนเราเนี่ยต้องดูสำหรับผม มันจะตกผลึกกลายเป็นคำว่าความสุขมวลรวมของชีวิตนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราเกิดมาถึงอายุ ยี่สิบห้า ตั้งใจเล่าเรียนตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เรารู้สึกอดกลั้นไว้ไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนหรืออะไรกันแล้วแต่ ถ้าเกิดเราตายอายุยี่สิบ ยี่สิบหกเนี่ยเราใช้ชีวิตแค่ปีหนึ่งยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยคุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการคิดตั้งแต่ต้นว่าชีวิตมันควรที่จะ balance ความสุขความทุกข์เข้าด้วยกัน เราตายเมื่อไหร่ก็ถือว่าคุ้มเมื่อนั้นสมมติว่า พรุ่งนี้มะรืนนี้เราตายไป เราก็คิดว่าเราใช้ความสุขมา balance เหมาะสมกันไม่ใช่ว่าทางใดทางหนึ่งเยอะเกินไป การที่ใช้ความความสุขในชีวิตตั้งแต่ตอนต้นเยอะเกินไปไม่ได้ไปเตรียมเรื่อง การเรียนหรือว่ามองไปในวันข้างหน้าเขาเรียกว่า ไม่ได้มีวินัยในชีวิตเนี่ยก็คือใช้ความสุขทั้งหมดแล้วต่อไปก็ไม่มีเงินเก็บหรือว่าไม่มีอาชีพการงานที่ดีความสุขในตอนท้ายก็จะน้อยลง นะครับสมมติว่าคุณตายเร็วก็จะโชคดีไปเพราะคุณใช้ความสุขมามาแล้วนะถ้าเกิดคุณตายช้าขึ้นมาตอนตอนมีอายุตอนแก่เฒ่าเจ็บป่วยก็จะไม่มีเงินอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมได้ประมวลออกมานะครับ ในที่สุดผมก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีผีละ ผีก็เป็นเป็นกุศโลโสบายของบรรพบุรุษของเรา อย่างหนึ่งที่ทำให้เลี้ยงลูก หรือว่าทำให้เด็กๆเชื่อฟัง นะครับ ก็มีแต่เรื่องเหล่านี้แหละเรื่องของผีเรื่องของเทวดา นิทานพื้นบ้านต่างๆก็ทำให้ เด็กบางครั้งเด็กเขาไม่เชื่อฟังเขาจะได้อยู่ในกรอบอยู่ในกำหนดแต่พอ คนโตขึ้นมาได้มีความคิดของตัวเองแล้วจะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ ยังหาเหตุผลประกอบได้ไม่พอสมควรนะครับถ้าเกิดว่ามันมีเหตุผลประกอบผมก็พอที่จะเชื่อว่าผีมีจริง ส่วนความเชื่อแต่ละอันเนี่ย แต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะมา คนที่เชื่อต่างเชื่อในศาสนาพุทธเชื่อในคริสตศาสนาหรือเชื่อเรื่องผี หรือไม่เชื่ออะไรเลยก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้เพราะว่าเรามีเขาเรียกว่าเป็น เป็นถ้าเกิดว่าเป็นกฎของบ้านกฎของการอยู่ร่วมกันเขาเรียกว่าจริยธรรมจริยธรรมนี่ก็คือมาคุม เราจะไม่เป็นคนชั่วหรอกเพราะว่าการที่เป็นคนชั่วทำให้เพื่อนบ้านไม่ชอบแล้วในที่สุดมันก็ ไม่มีใครชอบคุณคุณก็อยู่ไม่มีความสุขความสุขบนรวมก็น้อยลงเพราะนั้นเนี่ยการที่คนไม่ได้ยึดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมาเป็นหลักในการ ดูแลชีวิตก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนอื่นในสังคมได้ นะครับสำหรับการเดินทางของผม Mr Hotsia เนี่ย ผมไม่มีเครื่องรางของขลังในการพกนะครับแต่ว่านาลีนางนาลีหรือนางนาลีช่องนาลีพรหมาเนี่ยเป็นภรรยาเนี่ยครับเขาก็จะมีพระให้ใส่ไว้ที่ด้านหลังของผม เพื่อที่จะปกปกป้องคุ้มครองเวลาที่ผมเดินทางไปไหน อย่างน้อยสุดพระองค์นั้นเนี่ยก็ทำให้คุ้มครองจิตใจของ นาลีเขาเขาจะรู้สึกอบอุ่นว่า มีพระองค์นี้แล้วผมก็จะไปและกลับมาอย่างมีความสุขนะครับผมก็พกพระเดินทางไปด้วยนะครับอย่างน้อยสุดก็เหตุผลนี้แหละครับ แล้วก็ถามว่าเมื่อไปถึงจุดวิกฤตจุดคับขันของชีวิตที่เราต้องแก้ปัญหาเนี่ย ผมไม่ได้คิดถึง พุทธคุณหรืออะไรเป็นอันดับแรกนะครับผมก็จะต้องดูด้วยเหตุผลว่าในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยเราต้องแก้ปัญหายังไงให้หลุดรอดจากสถานการณ์นั้นให้ได้ก่อนนะครับ นี่คืออย่างแรกนี่คือบทตกผลึกการการใช้ชีวิตของผม Mr Hotsia แล้วก็ทุกวันนี้ผมสอนลูกผมจะไม่ได้ป้อนตรงนี้ไปตรงๆผมก็ยังใช้เรื่องของพุทธศาสนา แล้วก็นิทานอีสปหรือว่าเทปของอาจารย์บุญยอดนะครับที่เขาสอนใน YouTube เนี่ยมาเป็นตัวสอน แล้วเราก็จะค่อยๆตกผลึก ตบซ้ายตบขวาเข้ามาด้วยกันแล้วก็ในที่สุดเขาจะกลายเป็นคนดีของสังคม แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพื่อความสุขมวลรวมของชีวิต ที่ดีที่สุดนะครับไม่ว่าคุณจะตายวันนี้หรือวันไหนก็ตามนะครับนี่คือ การใช้ชีวิตของผม Mr Hotsia และเป็นความเชื่อของผมเองครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
โอเคมากเลยเปิดตัว
ห้องในสุดยอดมากเลย
ยังไม่ได้เปิดตัว
อ่าฮะ
มีสามคนแล้วนี่คนที่สาม
ครับพี่เอฟให้ถ่ายหรือยัง
ที่ผมถ่าย ยังยังพี่พี่ ใกล้เกินเดี๋ยวผมก็สัมภาษณ์คุณแต่เดี๋ยวรอกัน
ใช่ ครับผมได้เลยได้เลยผมอาจจะไม่พูดเก่งขนาดนี้
ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องพูดถึง
นี่ครับของดีที่พี่ออเจคือ
ครับ
อันนี้คือติดตัวมาทุกทริป
อืม
อะไรเสือเจ็ดปอดไม่ใช่ไหม เราสรุป
ไม่เป็นเป็นเสือของหลวงพ่อปานเลยสักอย่างที่
เสือ
เขาจะไม่ได้ใครให้มาแล้วก็ เนี่ยข้างในก็เป็นยันอยู่นี่
อือหือ
ชัดไหม
ชัดครับชัด
แต่ผมติดตัว
อย่าไปสักประมาณสามสิบวิครับ
ผมก็ไม่รู้นะจนจำไม่ได้แล้ว
โอเคอ่ะพี่ถือใกล้ๆ ไม่ดูนะครับนี่นะครับ แสง
นี่ตรงนี้ย้อนย้อนตรงนี้อ่า ครับตรงนี้
หนึ่งสอง เสือพลิกด้านหน่อยครับพลิกด้าน อันนี้คือที่พี่นาลีแบบให้ไป ติดตัว เพื่อความสบายใจของพี่นาลีนะครับ
ติดตัว ครับ
โอเคครับขอบคุณมากพี่โอ้โห
ครับผมขอบคุณมากครับ
อุตส่าห์เอาของมาให้ดู
อ่านี่คือ
ทุกทริปแบกแบกมาตั้งนานแล้วเนี่ย
<laughs> ของฝากจากเชียงตุงครับ
ขอบคุณ
ปฏิทิน
<laughs> ครับ
ครับ
ปีใหม่
ปีใหม่
ขอบคุณมากครับแปลกเลยดีเดี๋ยวให้นารีคนละแ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวมีคนเซียนพระมาแอบล้อมบ้าน
โอ้โห
ไม่ใช่
ครับก็ขอบคุณมากครับก็เก็บกระเป๋าก่อนนะครับแล้วก็ออกแล้วในที่สุด
มันรู้เลยขโมยกระเป๋ากระเป๋าผมเลย
เกรงใจใครก็เกรงใจพี่บอกตรงไม่มีใครกล้าหรอก
ก็ต้องสั่งอำลา ลูกพี่ใหญ่มิสเตอร์ฮอตเชกับ
เรา ผมว่าระวังตัวไม่ดีแล้วมีแต่คนเกรงใจ
กันนารีนะครับ แฟนของเรานะครับวันนี้ก็ฝนอากาศตก ครับแต่ก็มีความสุขมากการเดินทางในวันนี้นะครับอยู่ที่ บ้านเที่ยวสัตว์ใจเดครูสัตว์ใจน้องไม่อยากกลับใช่ไหมนอนอีกคืนไหมครับ
อย่างเสียงเขาดังแล้วด้วย
ใช่
แต่ใครก็ไม่กล้ามา
ใช่
โอ้เป็นร้อย
รอบหน้า
ไปยี่สิบ
ใช่
เมื่อวานก็สองพันกว่าแล้วมั้งมาก็มีคนดูสองพันกว่าแล้ว
เฮียเฮียก็ฝากฝากช่องผมด้วยนะเวลาพูดอ่ะ เดี๋ยวจะกินให้เหมือนให้อ้วนตายไปเลยอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะอัพโหลดยังไงวันนี้ที่ถ่ายลงเนี่ย
ต้องเที่ยวสะใจ
พี่ถ่ายเลยถ่ายเลยผมไก่ลง
เอาลงก่อนเลย
โอ้ผมเอากระเป๋าลงแล้ว กำลังถ่ายอยู่
ดู
ต้องรีบเดินตรงนี้
โอ้โหดูสภาพแต่ละคน
หนักไหมหนักไหม โอ้ตอนยกขึ้นนี่ไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย ยกลงไม่ถ่าย
พี่พวกผมจะเดินทางกันนี้อีกหนึ่งเดือนอ่ะพี่
ครับขอบคุณมากครับผม
ว่า
ครับ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปเชียงตุงเดี๋ยวผมพาเที่ยวนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปพม่าเราจะ
ไปแน่นอน
ไปแน่นอนแล้ว
ไปนอนนอนวัดกัน
ครับ นอนบ้านผมได้เลย
โอเค
ครับ โอ้โหเวียนชาย โอ้โหสุดยอดนะครับวันนี้ครับวันนี้เราจะไปในต่อเนี่ย
ใช้ชีวิตอยู่บนรถคันนี้อีกเดือนหนึ่ง
ครับ
จะนอนหลังรถหน้ารถไปเลยไม่ต้อง
ก็กะอย่างนั้นแล้วครับเอามุ้งกลางละ
เอาฟูกมาวางเลยเป็นรถนอน
ยกหน่อยสิอะไรกันนะ
อ่า
ถึงแล้ว
อะไรก็ได้ครับขอมีเน็ตกับไฟ
เออใช่แหละนี่ไง
เน็ตกับแบตเตอรี่
ไฟฟ้า ไฟฟ้าสำคัญอ่ะ
เน็ตกับแบตเตอรี่นี่สำคัญสุด
ถ้าแบตหมดนี่คือจบชีวิตเหมือนกัน
โอ้โห
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยจะได้ไม่เปียก
จบเลย เอาเลยขึ้นได้น้องน้องขึ้นก่อนอ๋อ
เดี๋ยวผมดูหลังให้
ครับผมได้เลย นะครับนี่ก็สั่งอำลาคร
เออสติ๊กเกัอร์
บผม
ผมมีติ๊กเกอร์ช่องผมนะพี่ฝากไว้ให้พี่
บ๊ายบาย
ไปแล้วอีกทีนะครับขอบคุณมากอาหารอร่อยมาก
ครับผม ครับขอบคุณมากครับตำส้มครับ
สบายมากเลยเน็ตแรง
โอ้ยำยำ ยำผักกาดโย อร่อยมากครับเอาครับ ลุยต่อเลย มีโอกาสจะมาอีกนะครับ
ไปก่อนนะพี่พรุ่งนี้เจอกัน
โอเค <laughs>
ไปเลย ปิดประตูไหมครับ
ปิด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 
ปีเลยปีเลยปีเลย ถึงแล้วเที่ยวชัดใจ
โอ้ยโทษโทษโทษ
เอาไม่เป็นไร วันนี้ก็สั่งอำลาของพี่เชไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอนี่ไหมพรุ่งนี้
เจอเจอน่าจะเจอเจอบ้านเพชรจ้า
โอเค เชียงรายใช่ไหม ไปรู้หมอกโอเคนะครับ
หรือหรือเราจะวิ่งไปหาเพชรจ้าก่อนวะ
ขอบคุณมากครับที่ติดตามของสวัสดิ์เธอนำเที่ยว
วิ่งไหม
โอ้แล้วก็ต้องย้อนมาอีกตั้ง
ประเทศไทยวันนี้นะครับออกมาเที่ยวประเทศไทย แล้วก็น้องสีเลินนะครับเป็นเพื่อน
ขนาดในเมืองพี่ยังไม่นอนเลยพี่ยังไม่นอนบ้านเพชรจ้าย้อนมา
ติดตาม
เฮ้ยของใครประตูใคร
มาในวันนี้นะครับ
อีกที
โอเค ต่อยาว